อันนี้เป็นน้ำ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ที่ร้านมีนานะฮะ ความน่ารักของเขาเนี่ยใส่ต้นข้าวมาด้วยนะ แล้วก็มีน้ำแข็งที่ด้านในมีเม็ดข้าวอยู่ด้วย ครับตูดไปได้ครึ่งแก้วนะครับ รสชาติ ดีทีเดียวนะ เป็นรสชาติที่แบบมีความรู้สึกเหมือน ข้าวเหนียวดำนิดๆนะฮะ แต่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ถ้าใครเคยกินแบบขนมหวานพวกข้าวเหนียวดำอะไรเงี้ย จะประมาณนั้น หวานกำลังดีนะฮะแต่ว่าเขาก็มีน้ำเชื่อมมาเพิ่มให้ด้วยนะครับ ถ้าจะเติมความหวานอะไรอย่างเงี้ย เขาใส่มาเป็นแท่งเลยนะ นี่ครับ แท่งน้ำแข็งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ผมดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมาแทะกินเล่นนะครับ